ทะเลาะกับลูกลูกไม่สบาย ทะเลาะกับบุตรหลานบริวาร สิ่งใดที่ต้องปรับปรุง ซ่อมแซมบ้านของตัวเอง บริษัทของตัวเอง ตึกของตัวเอง สัตว์เลี้ยงป่วย สัตว์เลี้ยงเจ็บ สัตว์เลี้ยงตาย บุตรหลานบริวารในบ้านไม่สบาย ขายประกันอะไรเงี้ยดี อยู่ดีแบบขายให้เศรษฐีได้อะไรอย่างเงี้ย ระวังแฟนเจ็บตัวเกิดอุบัติเหตุ ถ้าไม่ได้ทะเลาะกันนะเออระวังมีการเจ็บตัวอุบัตินี่เหรอแฟนใหม่ ก็งั้นงั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยเออสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านมนมายาชาแนลนะคะ อาจารย์ชื่ออาจารย์เมษานะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับการอ่านดวงรายเดือนถึงคิวของวันพุธ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ไพ่สำรับไหน วันพุธสำรับที่ห้า สีเหลืองแรงฤทธิ์ คู่แข่งสีแดง แรงฤทธิ์ ดูซิวันพุธเป็นยังไงบ้าง เหมือนเดิมนะ การอ่านแบบนี้เป็นการอ่านโดยรวมไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อ่านแล้วก็เลือกไปใช้เฉพาะอันที่ปรับใช้ที่เหมาะกับเรานะ อย่าไปดูแล้วก็เครียดมาก
Three days later.
วันพุธ <laughs> เอ็นดูวันพุธเหมือนกันนะ คือแบบอาจารย์ก็ลุ้นนะ ให้มันดีมันดีอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะต้องมีเรื่องมีราวอะไรเข้ามา ไม่เป็นไร มันมีไม่ดีก็มีดีอย่างเงี้ยปนๆกันไปแหละ วันพุธเนี่ยเขาว่าขึ้นไพ่ใบแรกมาด้วยเดท เดทเนี่ยก็คือการที่จะต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อะไรที่ผ่านมาแล้ว สิ่งใดที่ผ่านมาแล้ว ทะเลาะกับใครมาแล้ว มีปัญหาอะไรกับใครมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เดือนกรกฎาคมเนี่ยถึงเวลาที่คุณเกิดวันพุธจะต้องลุกขึ้นมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ หางานใหม่ เริ่มงานใหม่ ย้ายบ้านใหม่เจอคนใหม่ๆ เลิกกับแฟน เจอแฟนใหม่อะไรแบบนี้เออ แต่ว่าต้องตัดของเก่าให้ขาด หรือใครที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับคนในบ้านเนี่ย ทะเลาะกับลูก ทะเลาะกับลูก ลูกไม่สบาย ทะเลาะกับบุตรหลานบริวารอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ตัด ตัดความรู้สึกทิ้งทุกอย่างเลย คือเห็นว่าเดี๋ยววันนึงมันก็จะมีเกณฑ์ที่กลับมาดีกัน วันนึงก็จะกลับมารักกันอะไรอย่างเงี้ย หรือลูกที่แบบอยากจะออกจากบ้านไป เราก็ต้องปล่อยให้เขาไป บางคนเขาโตแล้วอะ เราก็ต้องปล่อยเขาไปจัดจัดการชีวิตตัวเอง ตัดสินใจชีวิตตัวเอง หรือต้องเสียเงินเพื่อที่จะซ่อมหรือทำอะไรไปบางส่วนก็ขอให้ตัดใจแล้วก็เอาเงินนั้นไปซ่อมไปทำซะ เพราะว่ามันเหมือนมันต้องเสียอยู่แล้วอะ ยิ่งเรื่องของค่าประกันชีวิตอะไรแบบนี้เออใครที่จำเป็นต้องจ่ายประกันชีวิตอะไรเงี้ยก็ขอให้จ่ายโดยที่ไม่ต้องนึกเสียดายอะ เพราะว่าเห็นว่าเสียน้อยเสียยากเออเนี่ยเดือนนี้ใครที่ต้องจ่ายประกัน ใครที่ต้องทำอะไรเกี่ยวกับสุขภาพตัวเองอ่ะอย่าเสียดายเงินเลย เพราะว่าการเสียดายเงินจะทำให้เราเสียเงินเป็นก้อนใหญ่ในอนาคต สิ่งใดที่ต้องปรับปรุงซ่อมแซมในเดือนนี้ที่เป็นบ้านของตัวเอง บริษัทของตัวเอง ตึกของตัวเองอะไรแบบนี้ก็ขอให้ปรับปรุงซะ ซ่อมแซมซะ สิ่งใดที่ไม่ดี สิ่งใดที่ตาย สิ่งใดที่รกอะไรแบบนี้ก็ก็ปล่อยมันไป เรื่องนึงที่ต้องระวังคนเกิดวันพุธ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ต้องสูญเสียอะไรบางอย่าง เช่น สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงป่วย สัตว์เลี้ยงเจ็บ สัตว์เลี้ยงตาย หรือบุตรหลานบริวารในบ้านไม่สบาย ป่วยหนักอะไรแบบนี้ก็ขอให้สังเกตการลูกหลานบริวารในบ้านให้ดี หรือกระทั่งสัตว์เลี้ยงของเรา แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ อย่าโศกเศร้าเสียใจจนเกินไปนัก ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม หลังพายุใหญ่ครั้งเนี้ยคนเกิดวันพุธดวงจะดีขึ้น แล้วก็ระวังอีกเรื่องนึงคือระวังถูกเอาไปนินทา ให้เสื่อมเสียชื่อเสียง หรือทะเลาะกับคนในในปกครองอะไรแบบเนี้ยก็ใช้ความอดทนให้มาก ขอบารมีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาคนเกิดวันพุธเออให้กลับร้ายกลายไปเป็นดี หนักกลายไปเป็นเบา ระวังอุบัติเหตุ ระวังหกล้ม อย่าเดินในที่มืด จะลุกไปเข้าห้องน้ำลุกไปอะไรอย่างเงี้ย อย่าเห็นว่าแบบเฮ้ยห้องน้ำอยู่ใกล้ๆไม่เป็นไรอย่างเงี้ย เปิดไฟโทรศัพท์ซะหน่อย หรือว่าพกไฟฉายติดไว้อะไรอย่างเงี้ยซะหน่อยเนาะ ระวังสัตว์ไม่เออสัตว์ไม่ดี <laughs> ระวังสัตว์ร้ายเข้าบ้าน ตะคงตะขาบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย บ้านใครฝนตก หรือมีอะไรที่มันสุ่มสุ่มสุ่มกันไว้เยอะๆอย่างเงี้ย ก็พยายามรื้อตรงนั้นออก ถือว่าเป็นการจัดฮวงจุ้ยเราด้วย บ้านเราอย่าสกปรก อย่ามีฝุ่น มันถึงจะเป็นบ้านที่น่าอยู่ ฮวงจุ้ยมันถึงจะดี ไม่ใช่ว่าชั้นบนฉันไม่ได้ขึ้น ฉันก็ไม่ทำความสะอาด ฉันนอนอยู่ตรงนี้ ฉันก็ทำแค่ตรงนี้ไม่ได้ ไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> ก็พยายามเข้า ใครที่เป็นเจ้าของกิจการ อาจจะมีคนออกจากงาน แต่ก็จะได้คนใหม่ที่ดี ใครที่คิดจะรับคนหรือรับบริวารเข้ามาในบ้านเข้ามาช่วยงาน ก็ให้ค่าตอบแทนให้เหมาะสม แล้วก็จะได้คนที่ดีมีความสามารถเข้ามา หลังจากประมาณวันที่สิบกรกฎาคมเป็นต้นไป เรื่องของการงานจะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่ง แต่แค่รายจ่ายในบ้านมันจะค่อนข้างเยอะหน่อย บอกแล้วมันเป็นเรื่องของของเสีย ของเสีย บุตรหลานบริวารป่วย สัตว์เลี้ยงป่วย มันจำเป็นต้องจ่ายตังค์ไง เออ แต่ว่ามันก็จะได้เงินจากทางอื่นเข้ามาเอง ว่าคนวันพุธอะมีเงินนะ ในเดือนนี้จะมีเงินเข้ามา เพียงแต่ว่ามันจะมีรายจ่ายกับอะไรบางอย่างเข้ามาเนี่ย ของเสียต้องซื้อใหม่ ต้องเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนล้อรถ เปลี่ยนยางรถยนต์อะไรแบบเนี้ย ก็จ่ายไปเหอะ มันเพื่อแบบ มันเพื่อตัวเองทั้งนั้นน่ะ มันซื้อมาก็เป็นของเราอะไรแบบเนี้ย ซื้อมาเราก็ได้ใช้งานอย่างเงี้ย อดทนให้มาก มีความสุขกับชีวิตให้มาก คิดบวกกับทุกๆเรื่องไปซะอะไรแบบนี้ อย่าเก็บทุกอย่างเอามาคิดจุกๆจิกๆ มันรกสมอง มันปวดหัวไปเปล่าๆ ดวงกำลังจะดีขึ้นแล้ว แต่ว่าอย่างอื่นก็คือตัวเองเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ต้อง ต้องทำให้มันเป็นพลังบวกซะก่อน เราต้องรู้สึกว่าเรามีความสุขซะก่อน แล้วทุกอย่างมันจะตามมาด้วยดี จะมีลูกค้าเข้ามา ลูกค้าเก่าๆจะกลับมา มีการแนะนำบอกต่อ ในส่วนของใครที่ทำงานออนไลน์ ก็เห็นว่ายอดขายจะไปได้ดี เพียงแค่ว่ามันเหมือนมันมีเรื่องดับ เช่น ถูกปิด ไอ จี ปิด Facebook ก็ไม่ต้องเครียด ก็ไปสร้างใหม่ ทำใหม่ เดี๋ยวคนก็ตามเรากลับมาเอง อะไรแบบนี้ เออ ใครถูกปิดกั้นการมองเห็นนู่นนี่นั่นก็ไม่ต้องท้อ ก็ก็ทำไปเชื่อเถอะว่ามันจะต้องเข้ามาสักช่องทางนึงในเรื่องของการเงินคนเกิดวันพุธเนี่ยเครียดแค่เรื่องเงินแล้วก็บริวารในเดือนนี้เออเรื่องงานนะมันไปได้ด้วยดีนะเปิดใจหน่อยใจเย็นๆแล้วก็ลองเปิดรับสิ่งรอบข้างใครแนะนำอะไรเห็นใครทำอะไรแล้วเขาดีแล้วก็ไปดูเขาแล้วเอาไปเป็นแนวทางอย่าไปลอกเขานะไม่ใช่แบบว่า เอ้ยขายอันนี้คนคนนั้นเขาขายนั้นดีจังเลยเราก็ไปลอกเขาไปทำแบบเขาคือคนเราอ่ะมันทำธุรกิจเดียวกันอ่ะมันไม่ใช่ว่าจะรุ่งไปซะทุกคนนะบางคนมันก็รุ่งบางคนมันก็ไม่รุ่งไม่ใช่ว่าเราไม่ได้มีความรู้อะไรเลยเราแบบดูเขาปุ๊บอันนี้ขายดีเราทำอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคนเกิดวันพุธอ่ะต้องใช้ประสบการณ์ของตัวเองในการสั่งสมประสบการณ์ในการเรียนรู้แล้วก็กลั่นกรองออกมาแล้วก็ถึงจะมาทำธุรกิจทำสัมมาชีพมันต้องมีความรับผิดชอบในส่วนของอาชีพที่เราทำด้วยนะเออแล้วก็มันจะยั่งยืนเออเห็นว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีลูกค้าประจำเข้ามาแต่ว่ามันจะมีเกณฑ์แบบรายจ่ายหน่อยหรือว่าจะมีเนี่ยลูกลูกจ้างออกโกงเงินทำทรัพย์สินเสียหายหรือคนในบริวารในปกครองอะไรอย่างเงี้ยทำข้าวของเสียหายแล้วก็หนีออกไปอะไรอย่างเงี้ยเออก็ระวังพวกเขาเรียกว่าของมีค่าไว้ให้ดี ตรวจเช็คให้ดีก่อนใครที่จะออกจากงานไปหรืออะไรว่าเอ้ยเขาต้องรับผิดชอบหรือทำอะไรหรือเปล่าเออแต่เหมือนที่บอกบางเรื่องที่จำเป็นต้องเสียก็จ่ายไปเถอะประกงประกันอย่าปล่อยขาดเลยเพราะว่ามันจะเสียมากกว่าเดิมแต่การเงินเนี่ยเดี๋ยวจะกลับเข้ามาเอออาจจะมีเรื่องที่ต้องเสียตังค์แต่อาจารย์เห็นว่าเรื่องที่จะได้เงินก็มีเดือนนี้งานจะหนักหน่อยคนเกิดวันพุธเนี่ยแต่ว่ามันเห็นเงินทำงานเห็นเงินยิ่งทำมากยิ่งเห็นมากยิ่งสู้ชีวิตเงินก็ยิ่งกลับเข้ามาเออความรักก็จะมีคนเข้ามาหาแต่ว่าอาจารย์เห็นว่าคนที่เข้ามาหาเราหรือมาจีบเราอะระวังเขามีครอบครัวแล้วนะก็เลือกให้ดีเออนะก็ประมาณนี้แล้วก็ สุขภาพในเดือนนี้เราเหมือนที่บอกระวังเรื่องของเจ็บป่วยแอดมิดไม่สบายเป็นหวัดเนี่ยเนี่ยเป็นอยู่นะเนี่ยเจ็บคอหรือเปล่าเอ๊ะโควิดอะไรเงี้ยระวังเป็นโควิดเป็นหวัดลงคอหรือมีอาการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะภูมิแพ้โรคผิวหนังขึ้นอะไรแบบเนี้ยเออก็ไม่ต้องเครียดอะไรมากก็รักษาไปตามอาการจะมีงานใหญ่เข้ามาจะมีคนเอางานใหญ่ๆมาให้จะมีคนจ้างทำโฆษณาทำอะไรไม่รู้นั่นแหละก็หรือว่าคนมาเช่าที่ทำป้ายโฆษณาคนมาขอเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยเออคนที่เป็นเจ้าของกิจการก็เห็นว่าไปได้ด้วยดีมีคนมาร่วมหุ้นร่วมทุนมีคนมาลงทุนด้วยมีคนอยากจะชวนเราไปทำงานด้วยอย่างเงี้ยเหมือนที่บอกว่างานจะหนักหน่อยทำไปเถอะเพราะว่าเงินมาจากการทำงานทั้งนั้นยังไม่เห็นโชคลาภอะไรที่มันแบบเป็นเป็นโชคเป็นลาภนะแต่ว่าจะได้โชคลาภเป็นเป็นการทำงานละกันเออแล้วก็ครอบครัวอาจจะหาเรื่องมาให้หน่อยในเดือนกรกฎาคมพอเกิดวันพุธเนี่ยเหมือนที่บอกต้องรับผิดชอบครอบครัวค่อนข้างมากเอ่อเช่นลูกมีค่าใช้จ่ายบุตรหลานบริวารมาขอเรื่องเงินหรือเราพึ่งพาอะไรเขาไม่ได้ก็ไม่ต้องน้อยใจอะไรไป คิดบวกคิดให้มีความสุขไว้แล้วชีวิตมันจะมีความสุขขึ้นไปเองขอแค่มีเงินเดือนนี้รอดรอดเรื่องเงินทุกอย่างก็รอดนะอ่ะมาดูเรื่องของความรักแต่ใครที่ทำงานแบบขายประกันอะไรเงี้ยดีทำงานสังฆทานขายเครื่องสังฆภัณฑ์อะไรเงี้ยเดือนนี้แบบรวยเลยเอออาจจะเป็นเพราะว่าอะไรเข้าพรรษาหรือเปล่าเออเพราะว่าเห็นว่าเนี่ยคนที่ทำงานกับความเป็นความตายอ่ะเออหรือว่าใครที่เสียสละทำงานกู้ภัยอะไรอย่างเงี้ยเออเดือนนี้แบบถือว่าดีหรือเนี่ยใครขายของแบบสังฆภัณฑ์ทำงานธุรกิจเกี่ยวกับวัดหรือคนที่เป็นหมอเป็นอะไรอย่างเงี้ยเออเดือนนี้โอเคเลยขายประกันเป็นหมออะไรพวกเนี้ยรายได้แบบโอ้โหเงินก้อนใหญ่เข้ามาอะไรแบบนี้เลยนะคนขายประกันอยู่ดีแบบขายได้ให้เศรษฐีได้อะไรอย่างเงี้ยเออขอพรเข้าไว้ อ่ะความรักความรักคนโสดก็เขาเรียกว่าอะไรอะ ตั้งแง่เหมือนกันเนาะแบบว่าสมมุติใครเคยเจอประสบการณ์ไม่ดีแบบไหนมาอะไรอย่างเงี้ยก็จะค่อนข้างเลือกคนแล้วกันถามว่ามันดีไหมเลือกคนก็ดีแต่บางทีก็อย่าไปสตริกเกินเกินไปอย่าไปแบบให้ข้อจำกัดกับมันมากเกินไปบางอย่างปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านมันเป็นมนุษย์อะมันไม่ใช่มันไม่ใช่หุ่นยนต์มันไม่ใช่ เอ ไอ ที่มันจะไปตั้งระบบอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยบางอย่างมันก็จะมีข้อเสียในคนหนึ่งคนอะไรเงี้ยเราก็ลองดูซิว่าข้อเสียนั้นเรารับได้ไหมถ้าเรารับข้อเสียนั้นได้เราลองเปิดใจคบกับเขาได้นะคนเกิดวันพุธเดือนนี้เออส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วคนที่ มีความรักเป็นคู่ครองเดือนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับคนที่มีคู่มีแฟนระวังทะเลาะกันด้วยเรื่องการเงินหรือระวังแฟนเจ็บตัวเกิดอุบัติเหตุถ้าไม่ได้ทะเลาะกันนะเออระวังมีการเจ็บตัวอุบัติเหตุในส่วนของคนรักแต่ว่าระวังเรื่องของเนี่ยเออเขาเรียกว่าอะไรถ้ามันถ้ามันมีปัญหากันมาอยู่แล้วเนี่ยมันจะทะเลาะกันถึงขั้นแบบเลิกลาเลยนะมีสองอย่างละกันมันจะมีแบบทะเลาะถึงขั้นเลิกลาอยู่ด้วยกันไม่ได้ปัญหาการเงินหรือเกิดหนี้สินกับสองระวังแฟนหรือคู่ครองเราอะป่วยหนักหรือเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้นะไม่ต้องเครียดนะฟังเสร็จเฮ้ยอาจารย์มันน่ากลัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ไปทำบุญแก้เคล็ดไว้อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร เยอะๆเช่นทำบุญเนี่ยสร้างวัดถ้าเนี่ยใกล้เข้าพรรษาแล้วเรามีถวายเทียนพรรษากันอะไรอย่างเงี้ยก็เราไม่ต้องไปคิดแทนว่าพระเขาไม่ได้ใช้หรอกเทียนพรรษาอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวท่านก็ไปจัดการของท่านเองมันมันไม่ใช่เรื่องของเรา <laughs> อย่าไปตัดสินเขาอย่าไปคิดแทนเขามันเป็นประเพณีเนาะถวายเพื่อความสบายใจอะไรเงี้ยก็ยังถวายกันนะเทียนพรรษาผ้าไตรอะไรอย่างเงี้ยถวายได้อะสำหรับคนที่แอบรักแฟนชาวบ้านแอบรักคนมีเจ้าของเดือนนี้ถือว่าก็ยังอยู่ไปอย่างนี้ได้เออยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเผลอๆอาจจะดีด้วยซ้ำเดือนนี้ในส่วนของความรักของคนที่มีเจ้าของแบบไปรักคนมีคู่อะไรเงี้ยหมายความว่ามันจะดีสำหรับเราอะแต่ว่าอย่างอื่นรอบข้างผลกระทบอะไรเงี้ยมันมีอยู่แล้วแต่ว่าแค่เดือนนี้มันก็จะแฮปปี้ละกันอาจจะแบบเพิ่งรู้จักกันใหม่ๆอะไรแบบนี้เออก็ยังถือว่าไปได้ดีอยู่ที่น่ากังวลคือคนมีคู่เนาะเออคนมีคู่เนี่ยน่ากลัวสำหรับคนโสดเปิดใจได้มองข้ามตำหนิเล็กๆน้อยๆแล้วก็แล้วก็เอ่อคบได้เออแล้วก็ไม่ต้องไปนึกถึงอะไรเก่าๆเนาะเรื่องเก่าๆแฟนเก่าอะไรเก่าๆอย่างเงี้ยเลิกแล้วก็เลิกไปเลิกแล้วต่อกันอย่าพยายามไปรับรู้ไปส่องไปเสาะไปหาอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็มีแต่ทำให้เกิดความทุกข์ไปเปล่าๆไม่ต้องไปรับรู้ดีที่สุดอืม หรือถ้าคิดว่าแบบอยากจะไปรับรู้ก็ไปดูได้แต่ก็อย่าไปสาปแช่งไปด่าเขาไปอะไรเขาอย่างนี้นะเออมันก็จะเกิดบาปกับตัวเองเปล่าๆหรือแบบไม่ใช่ไปมองแล้วแบบเว้ยนี่เหรอแฟนใหม่ ก็งั้นงั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยเออ <laughs> มีมีนะเนี่ยเห็นเนี่ย <laughs> แอบไปส่องเขาแล้วก็เมาส์เหรออ่ะดูซิวันพุธเดือนกรกฎาคมบูชาอะไรดีเสริมดวง ไถ่โคกระบือได้เออถวายเทียนพรรษาเนาะบอกไปแล้วแล้วก็ไถ่โคกระบือได้บูชาองค์พญาครุฑจะช่วยเรื่องของศัตรูคนไม่ดีคนคิดอะไรไม่ดีกับเราทำอะไรไม่ดีกับเรามาอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถขอพรกับองค์พญาครุฑท่านได้ท่านจะช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยใครที่คิดไม่ดีกับเราหรือใครที่หวังไม่ดีกับเราอย่างเงี้ยก็ให้เขาหลุดพ้นออกจากชีวิตเราไปเออการเงินก็จะกลับเข้ามาเนี่ยบูชาพญาครุฑบางคนบอกว่าหุ้ยไม่ไม่ชอบพญาครุฑหรือว่าไม่อินพญาครุฑไม่รู้จักลองรู้จักท่านดูองค์พญาครุฑเนี่ยท่านมีบารมีมากท่านมีบุญมากแต่ท่านนะไม่ค่อยแบบท่านท่านจะเป็นแบบรักสันโดษอะไม่ค่อยมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะหรอกแต่แต่เนี่ยถ้าใครได้บูชาหรือว่าได้ใกล้ชิดกับท่านอะ จะบอกว่าไงดีอะปาฏิหาริย์มันจะเกิดอะมันเป็นเรื่องของเฉพาะบุคคลเนาะปัจจตังใครไม่เจอกับตัวเองก็ไม่รู้หรอกแต่อาจารย์เนี่ยประสบกับตัวเองมาแล้วกับองค์พญาครุฑที่บ้านเนี่ยท่านแบบปาฏิหาริย์ท่านมีให้เห็นเป็นแบบจับต้องได้เลยอะเออถ้าใครอยากรู้ก็ทักมาถามได้นั่นแหละก็คนเกิดวันพุธเนี่ยลองลองไถ่ชีวิตโคกระบือแล้วก็บูชาองค์พญาครุฑดูแล้วก็อ่ะพญานาคด้วยเนี่ยนี่ไม่ได้พูดเองนะเนี่ยก็คือไพ่ขึ้นเนี่ยพญานาคก็พญาครุฑช่วยแคล้วคลาดช่วยอำนาจวาสนาบารมีให้หลุดพ้นจากคนไม่ดีเออหรือว่าใครจะสอบราชการอะไรขอพรพญาครุฑได้ขอแต่ว่าเนี่ยถ้าเรื่องการเงินคนเกิดวันพุธก็นี่ขอพรองค์พญานาคเห็นไหมเนี่ยท่านจะให้พรเรื่องการเงินแต่ว่าเวลาขอพรเราอย่าเห็นแก่ตัวหมายความว่าเราขอพรท่านแล้วเราจะตอบแทนยังไงเออเราขอที่ไหนตอบแทนที่นั่นไม่ใช่เออหนูขอที่สกลนครหนูขอไปตอบแทนที่กรุงเทพได้ไหมคะอะไรเงี้ยมันก็ไม่ควรเหมือนเหมือนเรายืมตังค์คนนี้แต่เราไปคืนตังค์อีกคนนึงอย่างเงี้ยหมายความว่าถ้าขอพรที่ไหนใช้คืนที่นั่นขอพรที่ไหนถวายคืนที่นั่นนะไม่สามารถแทนที่กันได้นะเออ บางคนแบบเอออยากถวายอยากนู่นนี่แต่ว่าไม่สะดวกไปอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ไม่ได้แล้วก็มีต้องมีการแบบบอกกล่าวท่านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ่อขอพรพญานาคเนี่ยฉันชอบดูลำ อะไรแบบนี้นะก็ลองขอพรแล้วขอด้วยการถวายลำดูไม่ต้องลำเองก็ได้นะถ้าแบบ ลำไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยจ้างก็ได้เอออย่างนี้นะเออจ้างบนเป็นการลำแล้วก็จ้างคนมาลำถวายเนี่ยเห็นว่าจะสำเร็จสำลิดผล ใครที่อยากได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรเงี้ยก็ลองขอพรได้เช่นเดียวกันอ่ะประมาณนี้นะเป็นกำลังใจให้คนเกิดวันพุธเสมอเออไม่ได้ทอดทิ้งใคร แต่แค่ไม่อยากให้เครียดเนาะอ่ะขอพระแม่อุมาเทวีอวยพรทุกท่านนะแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนสิงหาสวัสดีค่ะ